คอนเทนต์ในวันนี้เราจะมาทำเก็บของเลเวล1ทั้งเกมไม่ว่าจะเป็นหมวกเกราะกระเป๋าหรือว่าของเสริมปืนต่างๆเราจะใช้เลเวล1ข้างบนหลังคาเนี่ยยิงอะไรเนี่ย ไปสวรรค์เลยไปเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นเกินไปแคมป์บนหลังคานะแล้วคือไปทำไมเดี๋ยวเราใช้ step ลุกนั่งเลยดีกว่าทุกคนทุกคนอยากเห็น step ลุกนั่งไหม นี่ไงลุกนั่งเอาเท้าโผเท้าโผนอน ทุกคนคิดว่าตอนเปิดคลิปเนี่ยผมควรบอกไหมว่าวันนี้เรามาทำคอนเทนต์อะไรชื่อคลิปมันก็เขียนไว้แล้วนะว่าคอนเทนต์อะไรทุกคนผมว่าเราไม่ควรบอกดีกว่านะแต่ผมว่าบอกดีกว่าเถอะเดี๋ยวจะไม่มีแบบ ไม่มีแบบ intro ขึ้นเท่ๆตอนต้นคลิปนะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มบอกกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรคอนเทนต์ในวันนี้เราจะมาทำเก็บของเลเวล1ทั้งเกมไม่ว่าจะเป็นหมวกเกราะกระเป๋าหรือว่าของเสริมปืนต่างๆเราจะใช้เลเวล1เท่านั้นนะครับโอเค P90 มาเลย ปืนกระบอกแรกของเราเอาเอล็อกเอล็อกไปไหนเอล็อกเก็บของทำไมเนี่ยเรียบร้อยไปก่อนเลยเอล็อกนะไปสวรรค์เลยไปโดนใหม่แล้วกันให้เพื่อนนายชุบใหม่นะเอล็อก นะแล้วใคร ตั้งไอ้บออะไรเนี่ยเราอยู่ทางนี้นายอุ้ยอ๋อเขาหลบตรงนู้น แล้วใครอย่ามาชุบเพื่อน ไม่ให้ชูบไม่ให้ชูบนะในบ้านนี้เหมือนมี ลากหัว ลากหัวโอเคอุ้ยปืนทำไมเขาเพิ่งยิงเราวะก่อสองเราเก็บไม่ได้นะ เอาโดนหัวเอาหัวทำไมมัน20เองเนี่ยหัวหรือตัววะเนี่ย damage ขนาดนี้โอ้โหเป้ากระสุนหมดขอเติมก่อนนะอุ้ยลูซี่มาอุ้ยไฮโตะ ไฮโตะอุ้ยนายใช้ปืนแล้วว่าไฮโตะ เราขอดูปืนนายได้บ่ว่านายใช้ปืนอีหยังอุ้ยสกาต้องเป็นของเราสกานี่ไงสกามาเป็นของเราซะ อันนี้สไนใช้ไม่ได้อะ นี่ไงสกาเอ้ามันเลเวล3แป๊บนึงทุกคนทิ้งก่อนทิ้งก่อนโอเคไม่ได้ไม่ได้เราบอกเล่นเลเวล1โอเคตายไปเลยเพื่อนไม่อุ้ยตายแล้วเหรอ เมื่อกี้วิ่งผ่านเรานะคนนี้เราจะคานไปไหนแล้วนะคนที่เรายิงโอเคตอนนี้เราต้องเก็บของอย่างระมัดระวังนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บเร็วเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำผิดกฎกติกาเกมนะเมื่อกี้คนตัดก็อย่าลืมตัดดอกให้แล้วกันนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะทุกคนเราแค่ถือเฉยๆตรงนี้มี XM8 ผมขอใช้แล้วกันเพราะว่าปืนนี้ต่อให้เราไม่ใส่ของแต่งอ่ะเราก็ยิงตรงได้นะทุกคนเพราะว่ามันปืนที่ยิงคมมากๆเลยแถมมี scope แบบเลเวล2ให้เราด้วยนะไม่ใช่เลเวล2เดี๋ยว scope 2ข้างหน้าจะไปเก็บตู้เหรอเพื่อน หรือจะไปซื้อของ ใครให้นายซื้อเนี่ยเป็นร้านเรานะอุ้ยจะชุบตัวเองด้วยไม่ทันนะจ๊ะ เรียบร้อย1หัว2หัวดิโอเคเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีของเสริมอะไรให้เราบ้าง กระเป๋า3มาอยากเก็บแต่เก็บไม่ได้อะทุกคน แล้วก็อุ้ย มีคน ใช้ อะไรไม่รู้ N94 ใช่ไหมน่าจะใช่นะเสียงปืนแบบนี้คนน่าจะหมดแล้วนะเมืองพีคได้มา11คิวแล้วอุ้ย ไปไฮโตะไปโดดใหม่ เพิ่งโดดถึงพื้นก็ไปสวรรค์แล้วนะไฮโตะ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีของเลเวล1ให้เราเลยอะเพราะว่ามีแต่เลเวล2เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเดินหาเรื่อยๆแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ของเสริมเลยนะของเสริมมันไม่มีให้ใช้อะจะให้เราใส่อะไรอะทุกคนเราต้องทำตามกฎกติกาอุ้ย magazine เลเวล1ใส่ก่อนเลยโอเคแต่ว่าผมว่าเราน่าจะต้องเปลี่ยนปืนนะเพราะว่าปืน P90 เนี่ยมันใส่ของแต่งได้น้อยอะถ้านับแค่ของแต่งเลเวล1อะเราจะใส่ได้แค่2อย่างก็คือ magazine กับท้าย3อะใช่ไหมมันไม่เหมือนของแต่งอย่างอื่นอะที่มันใส่แบบจับได้ใส่ muzzle ได้ส่วน scope เนี่ยเราตัดออกได้เลยเพราะว่า scope มันไม่มีเลเวล1นะมันเริ่มมาก็เป็นสีม่วงแล้วระดับสีม่วงผมขอตีเป็นเลเวล3แล้วกันนะทุกคนเพราะว่าสีม่วงมันคือเลเวล3อะสีฟ้าก็คือเลเวล2สีเหลืองก็คือไม่ใช่สีเหลืองดิสีเขียวก็คือเลเวล1โอเคข้างบนหลังคาเนี่ยยิงอะไรเนี่ย ไปสวรรค์เลยไปเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นเกินไปแคมป์บนหลังคานะนายจะขึ้นแรงง่ายเกินไปละอุ้ยข้างหน้า เอ้า scope ไม่ติด เอ้าไม่ตายนู่นไง นี่ไงเจ้าของร่างเงาอยู่ตรงนี้ปักธงเลย ปักปักปัก ข้างหน้ามีคน มาลากหัว เรียบร้อย2ดอกล่วง เห็นไหมเนี่ยปืนนี้เราแบบแทบจะไม่ต้องมีของแต่งมันก็ยิงแบบคมแล้วอ่ะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมแนะนำนะสำหรับใครที่ลงมาแล้วเจอตอนต้นเกมแล้วก็มี skin พวกลั่นไวเนี่ยผมแนะนำไม่ใช้แบบXM8 เลยนะเพราะว่าเป็นปืนที่ยิงตรง scope ก็ดีนะของแต่งไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้มันก็โหดแล้วนะปืนนี้เป็นหนึ่งในปืนที่ผมชอบใช้มากๆนะถ้าไม่นับแบบพวกแนว one shot อะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปืนลูดที่ ปืนลูดไหมวะปืน AR ดิที่ผมชอบใช้นะสกาจริงๆก็ชอบใช้นะแต่ว่าเสียงปืนเนี่ยดังเหลือเกินใครที่ไม่รู้นะว่าเสียงปืนสกาเป็นยังไงคนตัดใส่ให้เลยดังๆเลยนะ โอเคนะรู้นะว่าเสียงสกาเป็นยังไงคนตัดได้จะใส่ดังแบบคนๆแล้วนี่เห็ดเนี่ยกินได้ไหมไม่ได้อันนี้มันเห็ดเลเวล4ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ปักธงให้เห็ดแล้วกันนะเรากินไม่ได้เห็ดเราจะกินได้แค่เลเวล1นะเพราะว่าเรามาทำตามสัญญาก็คือเลเวล1นะทุกคน ตรงนี้เหมือนจะมี airdrop อยู่นะทุกคนเราน่าจะเจอคนที่แบบใช้ของแต่งโหดๆนะอย่าเจอเลยดีละเราอยากเจอคนที่ใช้ของแต่งกากๆอ่ะเพราะเราจะได้ปล้นเขามา <laughs> เราไม่อยากเจอของแต่งโหดนะวันนี้เพื่อนแต่ละคนเราขอแบบเสิร์ฟของแต่งกากๆมาให้เรานะเพราะว่าเราจะเอามาใส่ให้มันสวยงามตอนนี้เราต้องหาปืนลูดใหม่อ่ะทุกคนปืนไหนดีวะที่น่าเล่นเดี๋ยวมาหาลีในนี้ดีกว่ามีสกาแล้วก็แค่นี้แล้วกันนะ MP อยากใช้อยู่นะแต่ว่ามันใส่อันนั้นไม่ได้ทุกคนไอ muzzle ข้างหน้าเห็ดก็เก็บไม่ได้อะเห็ดมันเป็นเลเวล2อ่ะอันนี้ใช่ไหมทุกคนผมขอนับแบบนี้แล้วกันนะเลเวล1ก็คือกินได้50 HP เลเวล2กินได้ประมาณ75ใช่ไหมเลเวล3ก็กินได้100เลเวล4กินได้200โอเคขอนับเลเวลเป็นอย่างนี้ละกันเหมือนจะมีคนไปเปิดตู้คลังแสงนะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปบุกดีกว่าว่าเราจะเจอคนที่ใช้ของแต่งหนึ่งไหมไม่น่ามีนะเพราะของแต่งมีแต่เลเวล3แน่เลย อุ้ยนู่นไงเป็นตี้เลยนะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปดีกว่าทุกคนเพราะว่า อุ้ยโดน skill slow แล้วไงใครบังอาจยิงเราวะยิงไง เรียบร้อยเอ้าไม่ตาย อุ้ยกดตัวดีกว่าผมว่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราซิไม่รอด อุ้ยมีคนขับรถด้วยแป๊บนึงอย่าชนเรานะไม่อยากโดนรถชนตายโอเคหนึ่ง แล้วคือไม่ทำไมเดี๋ยวเราใช้ step ลุกนั่งเลยดีกว่าทุกคนทุกคนอยากเห็น step ลุกนั่งไหม เอาแล้วนั่งทำอะไรเนี่ย อุ้ย นี่ไงลุกนั่ง <laughs> ลุกนั่งหรือ scope เล็งเองเดี๋ยว <laughs> scope เล็งเองนะสำหรับใครที่อยากให้ผมสอน step ลุกนั่งนะก็ขอคลิปนี้สัก 1,000 ไลค์แล้วกันผมทำให้ดูเลยนะโอเคไหมสำหรับ step ลุกนั่งในตำนาน นะในสมัยนี้มันยังทำได้นะแต่มันต้องมีแบบเทคนิคต่างๆมากมายเยอะแยะนะทุกคนอันนี้เป็นจับหนึ่งเดี๋ยวเราเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อเราได้เปลี่ยนปืนนะทุกคนตรงนี้ก็มีกระเป๋าสามเดี๋ยวเราเก็บไม่ได้อะ เศร้าเหลือเกินนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอัพเกราะก่อนละกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเกราะเราจะพังเราใช้ได้แค่เกราะเลเวล1นะ แล้วก็เราเดินหาคนก่อนดีกว่าระหว่างที่เราเดินหาคนเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะเดี๋ยวขอมีสปอนเข้ามาในคลิปแล้วกันนะสำหรับใครที่ <laughs> สปอนมาได้ไงวะพี่อยู่ดีก็พูดเฉยเลยนะสปอนนี้ก็เป็นร้านของผมเองนะเป็นร้านของเล่นนะสำหรับใครที่อยากได้ของเล่นเฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยสปอนยิงก่อน ยิงก่อน นายขับรถไปไหนเพื่อนเราไม่ให้นายไปหรอกเดี๋ยวเราจะตามล่านายนะเพราะว่าเรายังพูดสปอนไม่เสร็จเราตามล่านายเสร็จอุ้ย ใจเย็นเพื่อน ลุกนั่งนะโดนลุกนั่งนะอุ้ยลุกนั่งไม่ได้เขาลงออกมาจากเนินน่ะ เราทำ scope อุ้ย scope ยิงหัวดีกว่า อุ้ยลากเลยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าอุ้ย3ตัวใจเย็นเพื่อนอุ้ยด้านซ้ายผมมาละ หนึ่งหัวอุ้ยแดงเถือกเลย อุ้ยบล็อก skill เราอะไม่นะทัศยะโอเค2 3อ้าวทำไมไม่ล้มวะน่าจะมีเพื่อนอยู่ในวงนะทุกคนใช่ไหมวะเดี๋ยวเราพันยาก่อนดีกว่าเราโดนบล็อก skill ว่ะดูดิโกงอยู่นะบล็อก skill เราได้ไงวะเดี๋ยวซ้ำก่อนเลยโอเค ซ้ำก่อนเมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้ววะทุกคนเดี๋ยวซ้ำก่อนอุ้ย <laughs> แล้วเนี่ยทุกคนเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องสปอนใช่ไหมสำหรับใครที่สนใจของเล่น Mask Rider Sentai นะใครที่เคยดูตอนเด็กนะแล้วรู้สึกนึกถึงวันวานก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านผมได้ร้าน DX Limited Toy ร้านของผมเลยนะผมเป็นเจ้าของร้านนะโอเคไหมใครมีปัญหาก็มาทวงได้ในคลิปเลยนะโอเคไหมสปอนแค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปตามล่าหาคนกันต่อดีกว่า <laughs> ไม่อยากพูดเยอะละเดี๋ยวคนดูเบื่อนะ เฮ้ยตรงตู้ยืมอะไรไม่สาวน้อยโอเคไปสวรรค์เลยเดี๋ยวปักตรงให้เลย ถึงมันจะเป็นเสริมนอกก็เถอะนะก็รับไปซะเพื่อน นะนายมีของแต่งเลเวล1ให้เราเปล่าอุ้ย magazine 1สวยเพื่อนสวยตอนนี้เราได้ปืนกระบอกใหม่มาแล้วนะที่สามารถใส่ของแต่งได้ มันใส่ได้แค่2อันนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้คนตัดต่อทำปกคลิปให้มันเวอร์ๆนะเราจะใส่ของแต่งทุกอย่างให้เต็มทุกช่องนะแม้แต่ปืนลูซี่อ่ะเดี๋ยวผมให้คนตัดแบบใส่ของเสริมให้ นี่มันปกคลิปหลอกลวงคนดูนี่ว่ะแต่คนดูก็รู้อยู่แล้วเนาะถึงเห็นปกคนดูก็รู้อยู่ในใจแล้วแหละว่าแม่ปืนลูซี่ใส่ของแต่งได้ไงวะใช่ไหมข้างหน้าเหมือนมีคนนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยๆแบบคืบคลานเข้าไปก่อนเดี๋ยวเปิดระยะไกลเดี๋ยวมันไม่แรงนะทุกคนโอเคเพื่อนเปิดตู้ไปนะเพื่อนถือว่านายไม่เห็นเราโอเคไหมแล้วเราใช้สูตรกระโดดลูกยิง ย่องก่อน ย่องก่อน เรียบร้อยหนึ่งอยู่นี่อย่างงี้ อุ้ยล็อกตัวนอนนะ รอดไปได้เลยเห็นไหมทุกคนโอเค มา นายจะล้างแค้นแทนเพื่อนนายไหม ตะโขก ตะโขกกระโดด เรียบร้อยไม่กระโดดก็ได้ปะนะจะกระโดดทีไรคนเดินตลอดเลยนะทุกคนเราต้องรอคนนิ่งนะ ลากหัวก็ได้แต่ว่าโดนตัว หมดตีแล้วนะเหลือ5คนแล้วว่ะ เหลือ5คนแล้วนะ มาเพื่อน นายจะเจอ step สะโขกกระโดดยิงของเรานายต้องยืนนิ่งให้เราโอเคไหมเราจะทำ step นี้ให้ท่านผู้ชมได้รับเห็นรับฟังรับชมรับดูปาระเบิดก่อนเลย อุ้ยกระโดดออกมาแล้ว ทางไหนวะทางขวาทางขวาทางขวานุ่งไงโดนระเบิดเราแล้วน่าเจ็บหนักนะตรงนี้มีของเสริมไหม เลเวล1ไม่มีเข้าวงก่อนเดี๋ยวเราจะตายวงเพราะวงแรง อยู่ข้างบนผมว่ะกระโดดลงมาคือตายนะ โดดไหม นู่นไง อุ้ย2ตัวเลยเหรอโอเค1น่าจะโคลตี้กันนะหรือว่าตายวงแล้ววะ เรียบร้อยฟาร์มของ ตอนนี้เราเพื่อนมาดันเลยทัศยะกระโดด เอาเท้าโผล่เท้าโผล่นอน อุ้ยอ้าวตายวง คิวเราอุ้ยเหลือ2คนแล้วว่ะทีดิด แม่กำลังจะยิงเท้าเลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ตายวงซะก่อนนะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เหลือแล้วคนสุดท้ายแล้วว่าโอ้โหคลิปนี้ดูไม่ค่อยเดือดเลยอ่ะทุกคนเพราะว่าผมอยากเจอ 4-1 อ่ะทุกคน <laughs> ผมอยากโชว์ประสิทธิภาพของปืน2กระบอกนี้ว่าของแต่งกากๆก็ชนะได้นะทุกคนอุ้ยข้างหน้าโอ้มันเป็นบอทนะ ตายไปแล้วเพื่อนบอทหรือไม่เนี่ยบอทหรือคนวะน่าจะบอทนะทุกคนขอโทษด้วยนะนี่ไง ชนะแล้วนะคลิปนี้อาจจะดูแบบแห้วๆหน่อยนะทุกคนแต่ว่า26 คิวเลยนะทุกคนมันก็ต้องมีบอทผสมบ้างแหละเนาะใครอยากให้ผมทำอะไรแบบเอาแบบยากๆเลยในคลิปหน้าลองเสนอมาไว้ในใต้คลิปนี้โอเคไหมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ด้วยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะ